ผมเป็นไตเสื่อมครับ ยานี้รักษาหายไหมครับ ตอบนะคะ สมุนไพรของอาจารย์อุบลไม่ใช่ยารักษาโรคค่ะ เราจดในนามของเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ดื่มแล้วสดชื่นแข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นคนเป็นไตเสื่อมเนี่ยเราบอกได้เลยนะคะว่า ถ้าเสื่อมเนี่ยมันจะมีอยู่ 5 ระยะ เสื่อมระยะที่เท่าไหร่ และสาเหตุของการเสื่อมเนี่ยมันเกิดจากอะไร เช่น บางคนเป็นเบาหวาน อาจารย์บอกเลยเส้นเลือดหนืดแข็งเลือดไปเลี้ยงไตน้อย หรือบางคนเป็นความดันโลหิตสูง พอความดันโลหิตสูงปุ๊บเลือดเนี่ยที่จะวิ่งเข้าไปเลี้ยงไตเนี่ยมันวิ่งแป๊บเดียวเหมือนมันเหมือนกับชะโงกทัวร์ก็คือมันวิ่งไปปุ๊บเนี่ยแล้วมันรีบออกเลย มันไม่ได้ไปตามอนูเพราะฉะนั้นไตก็เสื่อมได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็น SLE หรือคนที่เป็นกรดยูริกสูง คนที่เป็นกรดยูริกสูงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็นโรคไตได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าคุณจะมีเผชิญปัญหาเกี่ยวกับโรคไตใดๆ ลองหาสมุนไพรที่ช่วยฟื้นฟูบำรุง แล้วก็สร้างให้เราร่างกายเราสดชื่นแข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลองหาสมุนไพรที่ดี มีคุณประโยชน์ลองดื่มดูนะคะ และคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ